สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้เรากำลังสิเช็คอินเข้าโรงแรมเนาะพี่น้องซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรม My Lao Home เนาะ Hotel เนาะพี่น้องซึ่งตอนนี้เพิ่นก็สนับสนุนห้องพักเราคืนหนึ่งเนาะหนึ่งคืนเนาะไปเบิ่งว่าห้องพักจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ซึ่งบ่อนนี้ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกับตลาดกลางคืนเลยเนาะย่างไป ประมาณ50เมตรก็ฮอดเนาะพี่น้อง 41
จุดเลยไปเที่ยว ไปเที่ยวนั้นเรามา
41อยู่ไสดูอยู่เทิง41ทางนี้บ่41อยู่นี่เนาะพี่น้องโอ๊ยคักเนาะ อยู่ตรงนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เข้ามาแล้วแทนแทน โอ้ เข้ามาแล้ว แต่ว่าเปิดอยู่ไส
เยฟรีบ่นี่
จักอิหยังเพิ่นเอาให้เรานี่ เป็นลูกเทียดบ่ ใส่เปิดไฟใส่ ยังน่าจะยังเปิดบ่ทันหมดเด้อนี่ เห็นไหม ว้าวนี่ อันนี้จักเป็นห้องหยังเนาะเพิ่นเอาให้เรานี่เนาะ นี่เขาว่าก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง มีโทรทัศน์ แล้วก็มีน้ำเนาะแล้วก็มี จอกาแฟเครื่อง ชงกาแฟอยู่นี่ มีอันรีดผมพร้อม นี่ แม่น ก็มีตู้เย็นเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ข้างนอกมีหยังข้างนอกเป็นกำแพง ว้าว แล้วก็อันนี้ก็เป็นบ่อนนั่งเนาะ บ่อนนั่งเล่น ก็มี ตู้เซฟอยู่วันนี้เนาะพี่น้องแต่คือสิบ่มีหยังใส่อะ ฮะ ตู้เซฟอยู่วันนี้เงินหลายก็ใส่นี่ไว้ <laughs> อันนี้เรามาเบิ่งห้องน้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็น บ่อนใส่เครื่องอยู่วันนี้ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นบ่อนอาบน้ำว้าว มีอันนี้แดนนี่อันนี้เป็นสิ่งที่แบบมักขนาดเวลา อาบน้ำนอนแช่นี่ค่ะนี่เนาะอันนี้ก็จะเป็น บ่อน ห้องน้ำโอ้ น้ำไหลแห้งคักอี
เย่บ่นี่
ฮะ อันนี้ก็จะเป็น
ยาสีฟั
อันนี้แชมพูสระผม อันนี้ก็แชมพู
เดี๋ยวจะสิ
แชมพูอันนี้ yes ไอ้สบู่อันนี้นะ อันนี้หัน จอก สำหรับไว้ตั้งเป็นสีฟัน นี่เนาะพี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้น่าจะ ราคาเท่าไหร่วะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง <sighs> เช้าเมื่อยก่อน
เพิ่นก็สิมีเกิบให้เด้
เพิ่นจะมีเกิบให้เนาะ อันนั้นนะ บ่ฮู้ว่าต้นนี้ราคาเท่าไหร่เนาะคือว่าเพิ่นสิให้เราอยู่หั้นตอนลมกันมื้อเช้านี่หั้นสิให้อยู่โตดูลักบ่ น่าจะเป็นดูลักเนาะพี่น้อง นี่จะได้ไปสอบถามเรื่อง อันนั้นนะ ห้องพักเนาะว่ามันมีเท่าไหร่แน่แต่ว่ามันมีป้ายอยู่หน้าหั้นอยู่เนาะ มีอยู่จังได๋เราค่อยออกไปถ่ายอยู่นอกเนาะพี่น้อง <laughs> ขอสลบสักครู่
ไปได้นอน
ป้าไปกวางซีมา ไปถ่ายกวางซีมา เฮาก็เซฟเวลาได้หลายเติบอยู่ได้นี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หนึ่งที่ตื่นมาที่หลวงพระบางเนาะซึ่งมื้อนี้ก็สิไปสบาทเนาะพี่น้องตอนนี้กำลัง เตรียมตัวเนาะแต่ก็แล้วแหละ เพราะว่าพี่น้องว่ามาหลวงพระบางนี่ต้อง ใส่บาตรนั่นคือไฮไลท์ของหลวงพระบางเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เช้าๆที่โรงแรมเนาะซึ่งโรงแรมที่เราพักนี่ก็คือโรงแรมล็อกแล้วบ่ ซึ่งโรงแรมที่เราพักนี่ก็คือโรงแรมแม่ไม้ลาวโฮมเนาะพี่น้องเพิ่นก็สนับสนุน ห้องพักหนึ่งคืนให้เฮาเนาะเป็นห้องดูลักเนาะ พี่น้องอันนี้ยังเช้าๆอยู่ ก็จะมีลายห้องเนาะนี่คล้ายๆแบบว่าเป็นเรือนใหม่เนาะชั้นสองชั้นลุ่มเป็น ดินเนาะพี่น้อง ส่วนราคาเท่าใดเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนำกันตอนเช้าเนาะ มีอยู่หน้า โรงแรมอยู่เนาะพี่น้อง กลางคืนมาก็จะเป็นแบบนี้งามแล้วก็ข้างนอกเพิ่นก็จะ ประดับประดามีไฟ อยู่ด้านนอกบนถนนคนยางเนาะพี่น้อง นี่ยังเช้าอยู่ เคาน์เตอร์บ่ทันเปิดเนาะพี่น้อง นี่กลางคืนก็จะมีไฟจังซี่เนาะ นี่ เป็นแบบนี้ บ่แน่ใจว่าเราต้องได้ขี่รถจักรไปบ่เข้าไปหั้นก็จะเป็นหอม ย่างๆไปพีอีกได้แม่นแหละ ฮะ แม่นแหละ
มีหลายคนเหรอ
มีสองคน
ไปขึ้นมาเลยขึ้นมาคนนี้
นี่เนาะพี่น้อง จะได้ไปใส่บาตรแล้ว <laughs> ย่านตื่นบ่ทันขนาด โดยครูบามาจากองค์
ได้ว่า ร้อยพัน
โอ้เป็นร้อยบ่
เห็นอันนี้เลยเนาะเอาข้าวต้มใส่คนละถาดที่เนาะ
โดยแต่ว่ามันพอบ่นี่
คนละ60,000
แต่มันพอ
คนละ 40จุดอันเอาจนพออ่ะ เอาพอพระบ่
เอาจนพอแม่น
เอาพอพระพอ
เอาควายพระ ว่าอันนั้น
เอากระทะนั่ง
ซื้อขนมมาเติมก็ได้ค่ะ ได้แล้วเนาะ
อืม
อันอยู่ในไสบัดนี้นั่งอยู่นี่เนาะ
มันแล้วเอาใส่พาไป
โอ้โอเค
เดี๋ยวพาไป
ตลาดไม่เคยจากบางจากบ้าน เมื่อวานแต่เขาพระท่านก็
คนละ200,000เนาะคนละแสนว่าซั่น
เพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นพาไปทางเพิ่นแล้ว มาซื้อขนมแล้วมาซื้อเครื่องใส่บาตรเพิ่นก็สิพาไปใส่เนาะ
มีซองถาดเนาะพี่น้อง ซึ่งถาดหนึ่งหัน เพิ่นถือไปให้แล้ว อันนี้เฮากันนุ่งสุดแบบนี้เนาะ <laughs> มาหลวงพระบางก็ต้องใส่แบบหลวงพระบาง เช้าๆเนาะพี่น้อง นี่ก็คือแบบอันโรงแรมที่เราพักนี่ไมลาวโฮมเนาะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดนัดกลางคืนที่เราไปเมื่อคืนนี้กับน้องแดนเด้ตลาดนัดกลางคืนก็คือจะอยู่บนรถคันนั้นหั้นเนาะพี่น้องนี่ใกล้ๆนี่ แล้วก็ไปมาสะดวกร้านอาหารก็หลาย สบายดี <laughs>
เครื่องที่ใส่บาตร
อันนี้บ่แม่นของไผเนาะ บ่แม่นเนาะบ่แม่นของไผ ต้องนั่งทางนี้บ่ เนาะพี่น้อง
ตอนนี้ก็ท่าใส่บาตร
แต่ว่ารถนี่บัดนั้นเพิ่นสิเอาออกบ่ หรือว่าไว้จั่งซี้เลย
แล้วเอาออกบ่รถ
เจ้าบ่เอาดอกเขาจะนอนเมื่อคืน
โอ้
จะนอนแถวหันผักนั่นแหละ
ซึ่งตอนนี้ครูบากำลังมาเนาะพี่น้องซึ่งก็บ่มีคนจับกล้องให้ก็เลยได้มาปะที่ท้ายรถกระบะไว้เนาะแล้วก็กลับไปใส่บาตรเนาะซึ่งครั้งทำอิฐเนาะที่เราได้มาหลวงพระบางแล้วก็ได้ใส่บาตรเนาะซึ่งยาคูเพิ่นก็มาหลายองค์โดยเฉพาะก็คือสุดทำอิฐที่กำลังเห็นอยู่นี่เนาะพี่น้องเพิ่นมาก็ หลายเกิน50องค์เนาะแต่ว่าบ่ได้นับว่าจักองค์เนาะซึ่งไฮไลท์ทำอิฐหรือว่าภาพทำอิฐที่เราควรจะได้มันควรจะเป็นภาพที่สว่างแล้วก็งามๆเนาะแต่ว่าพอดีบ่ได้ถือขาตั้งกล้องมานำเนาะพี่น้องก็เลยต้องใช้วิธีนี้สิให้แม่ค้ามาจับให้เพิ่นก็ค้าขายเครื่องเนาะฉะนั้นก็เลยบ่มีทางเลือกก็เลยต้องปะไว้ในรถแบบนี้เนาะพี่น้องซึ่งก็เป็นบรรยากาศอบอุ่นยามเช้าแล้วก็มีคนแบบมาใส่บาตรค่อนข้างหลายเนาะโดยเฉพาะก็คือนักท่องเที่ยวเนาะที่ว่ามาเที่ยวอยู่บ่อนนี้ก็คือพลาดบ่ได้เนาะนอกจากมุมนี้ก็ยังมีมุมอื่นๆเนาะที่ว่าเพิ่นก็เลาะบิณฑบาตไปรอบเมืองเนาะพี่น้องซึ่งอันนี้ก็คืออยู่ใต้ภูซีหรือว่าอยู่ใกล้ตลาดนัดกลางคืนแล้วก็อยู่ต่อหน้าโรงแรมบ่อนที่เราพักนั่นเองเนาะซึ่งก็ เป็นภาพที่แบบว่าได้ทำบุญร่วมกับคนอื่นในแบบนี้ก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีเนาะพี่น้องถ้าแบบท่านใดที่มาเที่ยวหลวงพระบางหรือว่ามาในอนาคตก็อย่าลืมเนาะตื่นดึกลุกเช้าใส่บาตรเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะใส่บาตรทุกๆมื้อดอกแล้วก็หลายเส้นทางเนาะใส่บ่อนใดก็ได้คือกันเพิ่นก็จะเลาะบิณฑบาตอ้อมภูชีนั่นแหละพี่น้องซึ่งข้าวหรือว่าขนมเครื่องใส่บาตรที่เราจะใส่เนาะพี่น้องเพิ่นก็จะมีขายหรือว่ามีเตรียมให้เราเนาะเราสามารถซื้อเอาอยู่หน้าโรงแรมได้เลยแล้วก็สามารถไปใส่ได้เลยสมมุติว่าแพเบียงเราบ่มีแม่ค้าเพิ่นมีให้เนาะส่วนซิ่นเนาะเราอยากใส่ก็ได้หรือว่าบ่ใส่ก็ได้แต่ธรรมดาถ้าเป็นประเพณีของลาวเนาะถ้าใส่บาตรก็คือจะใส่ผ้าซิ่นเนาะซึ่งผ้าซิ่นก็จะมีขายอยู่ตามตลาดเนาะพี่น้องเป็นผ้าแบบที่ทิพย์นุ่งก็คือทิพย์บ่ได้เตรียมซิ่นไปเนาะก็ซื้อเอาอยู่ที่ตลาดกลางคืนเนาะหรือว่ามีขายทั่วไปแถวหลวงพระบางเนาะซึ่งก็ราคา100บาท
ยังอีกแม่นบ่ เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง เทื่อที่หนึ่งหันที่ครูบามางวดที่หนึ่งหั้นเนาะมันเสียตรงที่เราไปปะไว้ในหั้นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ไฟแล้วมันบ่เห็นหุงเนาะพี่น้องเพราะว่าเราบ่มีตากล้องถ่ายให้ <laughs> เพราะว่าถ่ายไอ้ใส่บาตรมันสองคนเนาะแต่ครูบามาหลายสุดอยู่เราก็เลยได้ภาพนำหลังแหน่เนาะพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ได้ใส่บาตร หลายพอสมควร ฮอด100อยู่บ่มื้อนี้เนาะ หลายเด้
หาเทื่อมา
หาเทื่อมาบ่ หาเทื่อมาเทื่อหนึ่งก็บ่ต่ำกว่า10 เนาะ
แต่มีก็สามแล้วก็ที่สองเด้บัดที่สองนี่ก็
แม่น
เพิ่นก็มาสอง
น่าจะฮอด100องค์อยู่อีแม่ฮอดบ่100องค์มาเมื่อกี้นี่ มาทั้งหมดฮอดบ่
อยากว่าฮอดบ่มี5 วัด
มีหาวัดเนาะ
มีหาวัด
โอ้น่าจะแม่นน่าจะฮอดอยู่ โดยน่าจะฮอดอยู่เนาะพี่น้อง นี่บุญหอยอดเทิงได้มาใส่บาตรอยู่หลวงพระบาง ตำนานพระ100องค์เดินนานา บิณฑบาตเนาะพี่น้อง ซึ่งใกล้บ่อนใส่บาตรมานี่ก็คือ ฝากทางเมืองนั้นก็คือจะเป็นตลาดนัดกลางคืนนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่บ่อนที่ไปหยากับแดนเมื่อคืนนี้ <laughs> ไปกินข้าวอยู่นี่พี่น้องเมื่อคืนนี้อากาศอยู่นี่ตอนนี้ก็เย็นเย็น แล้วก็อยู่บ่อนนี้ก็คือจะเป็น อันภูซีเนาะพี่น้องสามารถไปขึ้นเบิ่งวิวอยู่นี่ได้ แล้วก็อยู่บ่อนนี้ก็คือจะเป็นร้านกาแฟเนาะ กาแฟในตำนานเนาะซึ่งรุ่นลูกรุ่นหลาน เพิ่นสืบทอดมาเนาะได้ยินว่าจั่งซั้น เดี๋ยวเราจะ ไป ซีมเนาะพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าตอนนี้เราจะหาทางขึ้นวัดภูซีก่อนเนาะเด้แล้วก็อันนี้ครูบาเพิ่นก็ยัง บิณฑบาตอยู่เนาะพี่น้อง พูนแล้วก็ทางพุ่นก็มีเนาะ ทางพุ่นเพิ่นก็ยังบิณฑบาตอยู่ เนาะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า
มีแจก
ฮะ
มีแจกเนาะ
แม่น ตื่นเช้าๆนี่จะได้เห็นบรรยากาศหลายแบบเนาะพี่น้อง
โอ้เมืองหลวงพระบาง เจ้ายังสบายดีบ่ หลายปีจึงได้มาพอดนนานนอเฮาจึงได้พบกัน พ่อแม่พี่ป้าน้าอาเฮาเดนาอยู่กะเสริมสำลานปู่เยอย่าเยอมิงมัน สายน้ำขานสบายสบายบ่นา โอ้เสียงทองลานสาง ขวัญใจสาวลาวทั้งศาสตร์เจ้ายืนสง่าองอาจลาวทั้งศาสตร์มีชีวิตชีวา ทอนโฮมเสื้อเผาพงพันหัก แพงกันในทั่วแดนจำปา คอยอยู่ดีเถิดนา คู่ดินฟ้าสู่สลาไล สุขใจเหลือเมื่อสันติภาพก้าวคืนมา สู่พื้นพระสุธา แผ่นดินแม้เกิดเฮาผ่องใส บัดนี้แล้วเสียงทองเฮาจะหุ่งวิไล จงอยู่ดีมีไส สบายดีเด้อหลวงพระบาง หลวงพระบางมั่นคง เจ้าจงเข้มแข็งแห่งกา เหนือแสงดวงสุริยา ปวงภาษาจะเป็นสุขสมหวัง แห่งกายแห่งใจวาจาลังไหลมาอย่าละไหลไก่หาง
อันนี้ก็คือจะเป็นราคาห้องพักเนาะพี่น้องก็คือมี standard นี่130,000กีบแล้วก็ Superior นี่ Superior 200,000กีบเนาะแล้วก็ Deluxe นี่250,000กีบเนาะพี่น้องตัวเราอยู่ก็คือ Deluxe เนาะ250,000กีบที่เราพักเมื่อคืนนี้แล้วก็ Triple 300,000กีบแล้วก็มี Classic Family 330,000กีบ แล้วก็มี Modern Family 400,000กีบ โคโลเนลวันนี้ ทริปเปิล 400,000 กีบแล้วก็โคโล จักสิอ่านถูกบ่นี่เนาะพี่น้องโคโลเนล แฟมิลี่ 500,000 กีบแล้วก็ สูตรนี่ 280,000 กีบเนาะ นี่ก็คือราคาห้องพักเพิ่นบ่อนที่เราพักเนาะพี่น้อง นี่แต่ว่า ตอนนี้เป็นกลางเว็นเนาะก็จะบ่เห็นไฟ กลางคืนจะเป็นไฟเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็คือหน้าบ่อนพักของเราซึ่งถ้าออกไปหอมก็คือบ่ไกลเนาะพี่น้องเด้บ่อนรถหั้นก็คือปากหอมเนาะในหั้นก็เป็น ร้านกาแฟโจมาไปนี่ก็คือเป็นตลาดกลางคืนเนาะซึ่งซอยนี้ก็ เป็นซอยที่แบบว่า คนก็หลายอยู่ตอนมื้อวานนี้เรามาก็คือประมาณช่วงบ่ายๆคนจะหลายเนาะประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับ บ่อนพักเพิ่นเนาะ นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์แล้วเพิ่นก็จะมีบริการ รถเช่าแล้วก็ตึกนี่มีอยู่สามตึกเนาะ มีอยู่3ตึกเนาะ นี่เนาะพี่น้องนี่ เพิ่นประจำอยู่เคาน์เตอร์ มีอันค่ายต่างอีกเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็บ่อนเช่ารถก็คืออยู่บนนี้ ก็คือ คันละแสนเนาะพี่น้องต่อมื้อ นี่ ไปวันนี้เราก็จะพาไปเบิ่งห้องพักเราอีก จะเป็นแบบนี้
เมื่อมื้อนี้บ่เอ้ยนาง
ฮะ
เมื่อมื้อนี้บ่
เราไปเบิ่งก่อนว่าเราสิได้เมือมื้อนี้บ่เพราะว่า เราต้องไปจองปี้รถก่อน เพราะว่ารถที่จะเมือมันบ่มีช่วงเช้าเนาะพี่น้องมันมีแต่ช่วงแลง แต่ว่าเรานัดอยู่วังเวียงมื้ออื่นก็คือเราต้องเมือมื้อนี้มันจึงได้เล่นมื้ออื่นเพราะว่าถ้าเมือมื้ออื่นก็คือ7 โมงแลงเนาะ7 โมงแลงมื้ออื่น บ่มีมื้อบ่แดง
มีมือ
<laughs> บ่อนที่เราอยู่นี่ก็คือ C1 เนาะพี่น้อง ห้องดูลัก
นี่ก็คือวิวยามเช้าเนาะพี่น้องหลังจากตื่นนอนที่หลวงพระบางมื้อที่1เนาะก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องซึ่งคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็ขอบใจสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนการเดินทางของพวกเฮาในครั้งนี้แล้วก็โรงแรมไมเลาโฮมเนาะที่ให้ที่พักของเฮาเนาะซึ่งก็คลิปนี้ก็สิจบไปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าอยาก ถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านลุ่มวิดีโอเนาะซึ่งคลิปนี้ก็สิลาไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี